สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube จ้า วันนี้ยายทรงคนโคราชมาอีกแล้ว วันนี้ยายทรงจะเอาบอนสีพญาเศวตนะคะเพื่อนๆ นี่ บอนสีพญาเศวตยายทรงจะมาฝากเพื่อนๆให้ดูนะเขาก็สวยมีเสน่ห์ไปอีกอย่างหนึ่งนี่ เรียกบอนสีพญาเศวตนะนี่ชื่อของเขาก็มีเสน่ห์นะเพื่อนๆ เสียดายยายทรงซื้อมาแค่ต้นเดียวนี่ ราคาก็ไม่แพงหรอกเพื่อนๆนี่60 บาทนี่ได้เยอะมากเลยกอนี่ เนาะได้เยอะมากเลยแล้วรอให้เขาแตกกอเยอะๆยายทรงจะทำจำนวนเนาะนี่ เสียดายซื้อมาต้นเดียวเนาะซื้อมาสัก3ต้นก็ดีเนาะเอามาตั้งด้วยกันให้มันสวยงาม นี่เขามีเสน่ห์เพื่อนๆดูใบเขามีเสน่ห์มากเลย ใบออกลายๆนะเพื่อนๆลายๆขาวๆเป็นสัญลักษณ์ของเขานี่ นะ สวยงามมากยายทรงเอามาตั้งไว้ตรงอ่างปลาของยายนี่อ่างปลา อ่างปลายาย ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนู่นเจ้าปลาน้อยก็วิ่งอยู่นู่น นะตั้งอยู่ตรงอ่างปลา ก็สวยดีเพื่อนๆนี่ เพื่อนๆหามาเลี้ยงเด้อสวยดีมีเสน่ห์นี่ นะ ไม่ต้องไปไหนละวันวันหนึ่ง มาถ่ายรูปมาคุยกับโทรศัพท์คุยกับ ต้นไม้ดีกว่าเนาะฟังเสียงนกเสียงปลาเรื่อยไปธรรมชาติเนาะ ลูกหลานไปโรงเรียนหมดละเงียบนะ ยายทรงก็ไม่ไปไหนเลยวันวันหนึ่ง มาดูแต่มือถือนะเพื่อนๆมาดูแต่มือถือ มาดูแต่ต้นไม้ก็มีความสุขดีนี่ นะสวยงามมาก นี่อ่างปลายาย นู่นน้ำตกก็มีนู่นน้ำตกยาย ปลามันซุกอยู่ข้างในนู่น นู่นปลายายนู่น ไม่ต้องไปไหนแล้วเพื่อนๆมาคุยโทรศัพท์มาคุยมือถือดีกว่ามีความสุขแล้วอายุป่านนี้แล้วเนาะ สวยงามมาก ใบก็มีเสน่ห์เพื่อนๆนี่เพื่อน เพื่อนๆหามาเลี้ยงเด้อนี่สวยดีนะ ถ้ายายทรงได้ไปเนาะยายทรงจะซื้อมาอีก นี่ลำต้นเขาเยอะนะแยกจำนวนก็แยกได้เนาะ แต่ว่ายายไม่แยกหรอกเนาะให้เขาเป็นพุ่มเป็นกองกอสวยดีนะ สวยงามมากนะ มีเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งพญาเศวตเนาะบอนสีพญาเศวตนะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนะ นะจะได้ มีกำลังใจทำคลิปเนาะนี่ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะนี่ปลาน้อยแบกว่ายไปมานี่มีความสุข นี่นะ ปลาคาร์ฟปลาทองนี่นะ อันนี้ตั้งไว้ตรงอ่างปลาสวยเพื่อนๆนะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนะ คลิปนี้ยายไปก่อนละสวัสดีจ้า